อีกจุดหนึ่งที่มาแม่ฮ่องสอนแล้วต้องห้ามพลาดเลยนะคะ คือจุดที่พระธาตุดอยกองมู จุดนี้พระธาตุที่เป็นสถาปัตยกรรมล้านนา สวยงามมากๆค่ะ เป็นจุดที่เราต้องมากราบสักการะเพื่อเสริมสิริมงคลค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่ต้องห้ามพลาดค่ะ
ชัดก่อนสวยว่านะ
ไม่คิดอะพูดกับ
ที่บ้านไม่สวยอ่ะก็เลยไม่เปิด บ้านก็เลยไม่เปิด
ขึ้นเลยกลาง แบบนั้น ต่ำลงนิดนึง
แล้วอีกก้าวเอาลงอีกชั้นหนึ่งลงอีกชั้นหนึ่ง เหมือนกระจูงขึ้นมา
เดี๋ยว ให้เห็น พร้อม ลงไปอีก step นึง ลงไป step นึง
ได้ไหม
ลงไปอีกนิดนึง โอเค
แล้วเขาไม่ต้องมีไอ้นี่หรือเปล่า มีเทียนเปล่า
ตามคนเลยสามคนเลยสามคนเลย